อยู่ในสลายไม่ยอมออกไม่ ไปนะพี่
โอ้โหเฮีย ผิดเป้าหมายไปแล้ว
เดินแล้ว โอ้โหยี่เป็นหลังไปแม่งสวยชิบหาย
โอ้โหตีทำไมตีอย่างนั้น <laughs>
มันขยับออก ปล่อยให้มาได้ยังไงว่าตีมันไม่ได้
อืม
โคตรโหดเลยมีมีตีเผื่อด้วยอะ
ว่า มันกำลังมุ่งหน้าไปหาไงแต่ว่าไม่มีอะไรสะกิดเลย มีสลายสะกิดแล้ว
ขอบคุณครับ
มีแน่นอนพี่ต้อมยังไงก็มี
โอ้ย
อืม
ตบแล้ว
ระวังไอ้ไอ้ข้างหลังที่ตามน่ะ โดนแล้วพี่ นั่นไง
เยี่ยมมาก
ไปแล้วโดนแล้วครับแบ็คนิดประเทศไทยครับน้าต้อมโดนแล้วครับโอ้พี่ไปแล้ว นี่ครับ แบ็ค
ปิวเลย
แบ็คดิฟนะครับ โอ้บอกแล้วว่าไซส์สวยพี่ <laughs> ต้อมโดนแล้วนะครับ ใครที่ติดตามกดเบอร์สองนะครับ <laughs> ไอ้เบอร์หนึ่งยังนะครับตอนนี้เอาแล้วครับ ปั๊มนี่นะพี่ อีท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 เลยนะครับเป็นไงบ้างครับน้าต้อมความรู้สึกครับ
ร้อน
มันใหญ่มาก
อ่าดูอีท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 เลยนะครับ ตักเองนะพี่
ครับ
<laughs> ผมไม่รับผิดชอบด้วย
ร้อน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 
อาจารย์โคยผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตกปลา แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วนะครับ
เอาละครับคนที่กดสองมีความหวังแล้วครับ
ลดความกดดันไปแล้วครับ
เข้าทะลุเบ้าตาแกตา
แน่นอนจริงๆแบ็คดิฟ
สีใหม่นะครับแจ็คดิฟ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
รอดแล้วครับ คนที่กดเชียร์นพพรสองพันเจ็ดนะฮะ สงสัยนะครับ อาจจะฟาวนะครับเย็นนี้
สีสีใหม่ของน้านพรครับ
ครับ ขอครีมนะครับพี่หลังครับอยากใช้ครีมเทพครับ นะฮะสักครู่นะครับ
ร้อน
โกโปรแบตหมดป่ะพี่
ใช่อืม
ได้ครับกล้องตัวใหญ่ไม่เป็นไรกดของพี่ไปเลยได้แค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยวไปกินมันได้ ย้อนแสงนะพี่
ใช่โอเค
ออกฟ้าด้วย สีสวยนะ
กดอะไรนะฮะเชียร์น้าต้อมชิคเก้นไฟกดเลขอะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
กดสองครับ
กดกดน้าต้อมกดสองใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
กดสองไอ้หนึ่งนี่ยังนะฮะ
อือหือ
ออกฟ้านะ
ใช่ เดี๋ยวนะได้ได้กลับได้กลับไม่ต้องห่วง
เย็นๆครับ นี่ฮะต้อมชิคเก้นไฟฮะเหยื่ออยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมช่วยนะครับ พี่พูดโปรโมทหน่อย
ครับ นี่ครับ แม็กดี้แปดเซนครับ
ใช้ประมาณกี่โลครับพี่ตัวนี้สักสามหน่อยๆแก่ๆเลยนะครับพี่ตัวนี้
สัก ครับ
อ่ะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวปล่อยนะครับ
โอเค
นี่ฮะ โดนตัว โดนตัว